Hello everyone, welcome back to the channel. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมขอพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมจากอิตาลีที่สวยงาม หรูหราและทรงพลังที่สุดในปีนี้นั่นก็คือ 2026 Lambretta V200 Special E5 รุ่นนี้คือความลงตัวระหว่างดีไซน์คลาสสิกเหนือกาลเวลาของ Lambretta และเทคโนโลยีล้ำสมัยในยุค Euro 5 ที่เน้นทั้งความปลอดภัยสมรรถนะและสไตล์ที่ไม่เหมือนใครเริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ V200 Special E5 ยังคงเอกลักษณ์ของ Lambretta ไว้อย่างครบถ้วนตัวถังเหล็กแท้แบบ Monocoque Steel Frame ที่ขึ้นชื่อในความแข็งแรงและความพรีเมียม เส้นสายรอบคันยังคงความโค้งมนแต่แฝงไปด้วยความเฉียบคมในแบบ Neo Retro ซึ่งผสมผสานระหว่างคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ทรงกลมขนาดใหญ่พร้อมไฟ Daytime Running Light วงแหวนที่ส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง ตรงกลางประดับโลโก้ Lambretta ที่โดดเด่นสง่างามเหนือชั้นชุดบังโคลนหน้าเป็นแบบ Fixed Fender ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์นี้ และเป็นจุดที่แฟน Lambretta ทุกคนหลงรักส่วนบังโคลนแบบ Semi Frame ก็มีให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการสไตล์ที่สปอร์ตขึ้น ด้านข้างตัวถังใช้เส้นโครเมียมตัดกับพื้นผิวสีเมทัลลิก เพิ่มมิติให้ดูหรูหราและสะท้อนแสงได้อย่างงดงามในทุกมุมมอง ตัวรถดูแน่นแข็งแรงและให้ความรู้สึกหนักแน่นเมื่อสัมผัสจริง เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่แบบ two-tone นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนความสูงเบาะเพียง 790 มิลลิเมตร ทำให้ควบคุมได้ง่าย แม้ในเมืองล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 12 นิ้วลาย 5 ก้านน้ำหนักเบาพร้อมยาง tubeless แบบ soft compound ที่ให้การเกาะถนนยอดเยี่ยม แม้ในพื้นเปียกหรือโค้งแคบด้านท้ายของรถออกแบบใหม่หมดโดยไฟท้าย LED แนวยาวผสานเข้ากับเส้นสายของบอดี้อย่างลงตัว มีโลโก้ Lambretta แบบนูนเด่นสะท้อนถึงความหรูหราในทุกมุมมอง ในส่วนของสมรรถนะต้องบอกเลยว่า V200 Special E5 เป็นการยกระดับจากรุ่นก่อนหน้าอย่างแท้จริง เครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยว 4 จังหวะ 168.9 cc SOHC ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI ที่ปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 รุ่นล่าสุดพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ให้กำลังสูงสุด 12.5 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 12.2 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที อัตราเร่งเรียบลื่น และต่อเนื่องไม่มีอาการสะดุดตอนออกตัวซึ่งเป็นจุดเด่นของ Lambretta เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต้นไปจนถึงปลาย ให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงเวลาเปิดคันเร่ง ขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวแต่ยังมีแรงเหลือสำหรับการเดินทางไกล ระบบเกียร์ CVT รุ่นใหม่ทำงานเรียบเนียน และมีการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นมากกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์ถูกปรับให้ทุ้มลึกขึ้นให้ความรู้สึกหรูหราและไม่หนวกหูเลยแม้ขับในระยะไกล ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Telescopic Fork ขนาดใหญ่ด้านหลังเป็นโช้คคู่แบบ coil spring ปรับได้ 5 ระดับรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม และให้ความนุ่มนวลเวลาขับบนถนนขรุขระหรือขึ้นลูกระนาด ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดิสทั้งคู่ พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel จาก Bosch รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้สั้นลงกว่าเดิมถึง 15%และลดการลื่นไถลในทางโค้งหรือพื้นเปียก ทำให้ขับขี่ได้มั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่ใช้ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นหรือถนนลื่นในฤดูฝน สำหรับจุดเด่นเฉพาะตัวหรือ Unique Selling Point ของรุ่นนี้นั้นบอกได้เลยว่ามีเยอะมากเพราะ Lambretta ได้ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปเต็มคันเริ่มจากระบบ Flex Shield System ที่เป็นจุดขายหลักของตระกูล Flex แต่ในรุ่น Special E5 นี้ระบบจะถูกปรับให้ฉลาดขึ้นสามารถเปิดปิดอัตโนมัติตามความเร็วและแรงลมที่ตรวจจับได้ผ่านเซ็นเซอร์ ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเสถียรในการขับด้วยความเร็วสูง หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบไฮบริด LCD Display ที่ผสมผสานระหว่างเข็มวัดความเร็วแบบคลาสสิกและจอดิจิทัลที่แสดงผลข้อมูลครบถ้วน ทั้งระดับน้ำมันอุณหภูมิรอบเครื่องระยะทางและระบบแจ้งเตือนบำรุงรักษามีโหมดกลางคืนที่ปรับความสว่างอัตโนมัติ รวมถึงมีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Lambretta Connect ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งรถสถานะเครื่องยนต์ หรือแม้แต่ระบบกันขโมยแบบ Motion Sensor ที่จะแจ้งเตือนผ่านมือถือทันทีเมื่อมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB Type C และ Type A อย่างละ 1 ช่องอยู่ด้านหน้า เพื่อให้ผู้ขับสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ระหว่างเดินทาง มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ และมีไฟเลดภายในเพิ่มความสะดวกตอนกลางคืน ส่วนระบบ Smart Key ก็เพิ่มฟังก์ชัน Find My Scooter และระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทรถโดยไม่ได้รับอนุญาต พูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับ 2026 Lambretta V200 Special E5 ราคาคาดการณ์ในประเทศไทยจะอยู่ที่ราว 145,000 ถึง 155,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถที่มีงานประกอบระดับพรีเมียม ดีไซน์สุดหรู และเทคโนโลยีที่ครบครันขนาดนี้ ถ้าเทียบกับ Vespa GTS 150 หรือ Peugeot Jungo 150 แล้ว Lambretta รุ่นนี้ให้ความรู้สึกหรูแบบมีเอกลักษณ์ มากกว่าอย่างชัดเจนทั้งในด้านวัสดุความหนักแน่นและสมรรถนะที่นิ่งกว่าเหมาะกับคนที่อยากได้รถสกูตเตอร์ที่แตกต่างจากกระแสหลักแต่ยังดูคลาสสิกและมีสไตล์ไม่แพ้ใคร และในส่วนสุดท้ายของการรีวิววันนี้ ขอพูดถึงข้อสรุปโดยรวมครับ ถ้าจะให้พูดตรงๆ Lambretta V200 Special E5 ปี 2026 คือหนึ่งในสกูตเตอร์ที่สวยที่สุดและลงตัวที่สุดในยุคนี้ เพราะมันคือการรวมเอาความคลาสสิกอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์อิตาเลียนระดับตำนานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้ขับในยุคใหม่อย่างสมบูรณ์ รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งรสนิยม ที่แสดงตัวตนของผู้ขับได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่การออกแบบที่พิถีพิถันสมรรถนะที่เหนือกว่ารถในคลาสเดียวกัน ระบบความปลอดภัยที่ครบและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ทำให้ทุกการขับขี่สนุกและมั่นใจขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มองหาสกูตเตอร์พรีเมียมที่แตกต่าง ไม่เหมือนใครและอยากได้รถที่ขับแล้วมีแต่คนมอง บอกเลยว่า Lambretta V200 Special E5 คือคำตอบสุดท้ายของคุณขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ